ทุกคนตอนนี้นะ เป็นเวลาตี 5กับอีก 18 นาทีนะจ๊ะ วันนี้จะไปไหนหรอ จะไปตีกอล์ฟค่ะ ที่จังหวัดชิซุโอกะนะทุกคน คือจะบอกว่าเป็นครั้งแรกที่มายจะไปเดบิวต์ตีกอล์ฟด้วยนะ คือยังไม่เคยลงสนามจริงๆ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะไปตีที่สนามกอล์ฟนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า เป็นกำลังใจให้ด้วยนะทุกคน ตอนนี้นะคะ รอรถไฟอยู่ ตี 5นะทุกคน นี่ไม่ใช่5 โมงเด้อ แต่ดูดิ สว่างมาก ไม่มีคนเลยอะบนสถานีนะคะ มีแค่ เฮ้ย ตกใจ <laughs> นี่
イエーイ。
<laughs> 久しぶりでしょゴルフ
そうですね、久しぶりです。
โอเค อย่าไปเจอกันที่สนามกอล์ฟจ้า บ๊ายบาย ถึงสนามกอล์ฟแล้วนะคะทุกคน ชื่อสนามกอล์ฟว่าอาซากิริกอล์ฟอะคาเดมี่นะ ว้าว 消毒ちょっと長いな、時間。ああ。今、行っていいか。あ、はい。
はい、あとはこちらを通っていただいて、靴、足裏とかの消毒してますので。
はい。อันนี้กำลังทำการฆ่าเชื้อ เดี๋ยวเรามาถึงแล้วนะคะ เราจะมาทำการลงทะเบียนก่อน
ありがとうございます。ではこちら
いいね。
そう。
飛びたい。
いい音してる。
もっと飛びたい。
まあ、それはちょっとまだ早いよ。
欲がすごい。
うん。 <laughs> もうね、最初から完璧を求めるから、この人。
いい。
มองเห็นภูเขาไฟฟูจิด้วยฝั่งโน้นเห็นไหม สวยมาก แล้วก็ใหญ่มาก ดูสิ บรรยากาศดีมากเลย เลโกซัง
今日は天気がいいです。
すごい天気がいいですね。頑張りましょう。
頑張りましょう。イエーイ。
<laughs> すごい綺麗です。
อันนี้นะคะเป็นที่ซ้อมตีนะ รอบของเราที่จะไปตีกอล์ฟก็คือตอนประมาณ 10 โมงนะทุกคน ก็ใกล้ถึงเวลาแล้วเดี๋ยวขอถ่ายแป๊บนึงก่อน <laughs> สวยมากอะคือไม่เคยไปสนามกอล์ฟที่ไทยก็เลยไม่รู้ว่าเป็นยังไง แต่ว่าที่ญี่ปุ่นคือแบบดีมาก ที่เนี่ยรวมในคอร์สแล้วนะคะ ตกคนละ 16,000 เยน กินอาหารเป็นแบบอาหารกลางวันแบบบุฟเฟ่ต์นะทุกคน เดี๋ยวตอนกลางวันจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่ ไปกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะต้องไปตีกอล์ฟแล้ว เป็นกำลังใจให้ด้วยนะทุกคน ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ที่ญี่ปุ่นนะทุกคนเขาจะแบบรถกอล์ฟเขาจะมีให้แค่กรุ๊ปหนึ่งหนึ่งคันนะ
じゃあ一日お願いします。左からカット。
そう。
โอ้
うん、ナイス。大丈夫だと思う、これも。はい。
あ、その前にティー持ってないんですよ。
持ってないです。อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องตีที่นี่นะ
お願いします。
お願いします。
大丈夫だと思うよ。うん、大丈夫、大丈夫、大丈夫。
ナイスナイス、ナイスショー。
うん、ナイス。
โอ้ ありがとうございます。
うん。そしたら今度クラブ何本か持って、ボールのとこに行けば大丈夫。
あ、はい。
ナイス。
オーケー。
うん。体の真ん中に入れてあげないと当たんないから。
オーケー、いいね。ゆっくりね、ボールよく見て。オーケー。
あ、反対。うん、オッケー。
オッケー。
ว้าน้อย
ああ、いいよ。いい感じ。
お、ナイス。
この辺で、この辺で止めるイメージ。
はい。
変なとこ当たっちゃった。
ทุกคนการตีกอล์ฟมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ ไม่ใช่ว่าแค่ตีลูกนะ แต่ว่ามันไม่รู้ดิมันต้องมีทักษะต้องฝึกซ้อมอะไรเงี้ย ตอนแรกก็คิดว่าเออคงไม่ยากหรอกแค่ตีลูกกลมๆใช่ปะเออยาก แต่ว่าวิววันนี้สวยมากอะเดี๋ยวให้ดู ดูสิวิวสวยมากเลย
あ、あっちか。右に行っちゃいましたね。
あー、いけた。前から3、前から。
おーいしょ
オッケー。ナイス。
ー。ナイスショットです。
今日は全然ダメ。
見てない見てない。練習練習。疲れちゃダメだよ。ナイスショー。いいね。
ยากมาก ไม่เคยตีกอล์ฟมาก่อนก็ลองตีดูนะคะดู
うん、いいコースですね。
อันนี้ข้าวที่สนามกอล์ฟนะทุกคนอันนี้จะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะ ก็คือให้เราเลือกแล้วก็หยิบเองนะคะ น่ากินมากเลย ดูสิ อร่อยมากเลยอะข้าวอะ
はい。全然入んないね。
กับข้าวเขาอร่อยมากเลยทุกคน กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะ ทุกคนเมื่อกี้เรากินข้าวกลางวันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ตอนนี้นะกำลังจะไปตีครึ่งหลังเหลืออีก9หลุมนะคะ เพราะว่าเราตี9หลุมแรกไปแล้ว แล้วก็พักกินข้าวกลางวัน แล้วก็กำลังจะตีหลุมที่อีก9หลุมที่เหลือ
ナイスショー。ナイスショー。
ありがとう。頑張ります。
オッケー。オッケー。
ยากมากเลยอะ <laughs> เล่นไม่ค่อยได้เลย
ยากมากเลยอะเล่นไม่ค่อยได้เลย
行きましょう。
登る。だからね、カップをちょっと過ぎるぐらい打たないとダメ。
オッケー。
オッケー。
オッケーです。
ทุกคนก็ตีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปอาบน้ำนะ ก็คือลงออนเซ็นนะ จะบอกว่าเป็นการตีกอล์ฟครั้งแรก แล้วก็รู้สึกว่าเป็นกีฬาที่ตียากจริงๆ คือมันอาจจะไม่ได้ใช้แรงมาก แต่ว่ามันต้องใช้สมองอะทุกคน ยากนะ แต่ก็จะพยายามต่อไป ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย